คลิปนี้น่ารักฮะ
ค่ะ
ลองสำรวจตัวเองสิปัจจุบันนี้อายุเท่าไหร่
อืม
อุ๊ย
จำกอไก่ขอไข่ได้ไหมตอนเด็กๆท่องยังไง
อุ้ย มันขึ้นอยู่กับอายุเหรอ
ขึ้นอยู่กับอายุสิ
จริงๆก็จำไม่ได้แต่สมัยเรียนแล้ว
เพราะว่ารุ่นพี่บ๊อบกับรุ่นรุ่นเราสองคนเนาะ
ค่ะ เราสองคนใช่ไหมโอเค
เดี๋ยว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 อย่ามาอย่ามาแบ่งแยกแบบนี้
การท่องการ การท่องน่าจะไม่เหมือนกัน
แตกต่างกันใช่
เหมือนกัน
พูดถึงการท่อง
ท่องอะไรอ่ะ
ท่องแบบว่าคำที่มันคล้องจองน่าจะไม่เหมือนกัน
อ่าวิธีการวิธี
เหรอ
เพราะเด็กรุ่นนี้ก็เปลี่ยนไปแต่ถ้าย้อนกลับไปหลายๆสิบปีครับ
การ ค่ะ
คุณย่าทวดคนนี้อายุร้อยสองปี
โอ
ครับ
ถ้าย้อนไปสมัยก่อนตอนคุณย่าทวดเด็กๆเขาท่องยังไงไปฟังคลิปนี้ครับ
้
ควายเข้ามาก็คนโรบา เจนาก็ระคังโอ้ใจฮานเจ้าจานจริงจัง เจอจริงตีหลัง ระวังเจ้าจาง
อื
อ๋อเออไม่เหมือนจริงด้วย
ม
อืม
อ่ะ
ไม่เหมือนเห็นไหม
ไม่เคยได้ยินเลยอะแบบเนี้ยพี่
เออ
อันนี้คอคนโสภาเดินหน้าคอระฆังถ้าเป็นเรานี่คอคนขึงขังคอระฆังข้างฝาใช่ไหม
เอก อืม ค่ะ อ่าใช่
เฮ้ยรุ่นเดียวกันเนี่ยแล้วมาบูลลี่เขาเนี่ยมาบูลลี่ต่อหน้าคุณผู้ชมด้วย
เอาใจเย็นๆ
ของเรารุ่นเดียวกันรุ่นเดียวกันแต่ว่าโอเคคุณยายไม่เหมือนเรานะ
ใจเย็นๆอย่าเพิ่งทะเลาะกัน
ครับไม่เหมือน
เออ
เออ ก็แบบใหม
นี่ย้อนย้อนกลับ่ไปเยอะฮะ
ใช่
การท่องจำด้วยสำเนียงที่แหมไพเราะน่าฟังครับของคุณย่าทวดท่านนี้นะครับคุณย่าทวดจันชนะกุลครับแม้ว่าคุณย่าทวดจะอายุมากถึงร้อยสองปีแล้วครับแต่ว่าความจำยังเป็นเลิศฮะสามารถท่องจำกอไก่ถึงฮอนกฮูกแบบโบราณได้อย่างแม่นยำนะครับ
ค่ะ
คุณย่าท่านท่องได้หมดเลยนะครับแล้วก็ยังสามารถอ่านเขียนหนังสือได้ดีด้วยครับคุณย่าทวดจันร่างกายยังแข็งแรงหูนี่ได้ยินนะฮะตายังมองเห็นปกติครับโดยมีลูกหลานคอยดูแลอย่างใกล้ชิดที่บ้านพักที่อำเภอคลองท่อมจังหวัดกระบี่นางนิตยารอดรักษาอายุหกสิบห้าปีครับเป็นลูกสาวคนสุดท้องของคุณย่าทวดจันนะครับก็เล่าบอกว่าคุณย่าทวดเนี่ยมีพี่น้องเจ็ดคน
อืม ครับ
แต่เสียชีวิตไปหมดแล้วครับ
อ๋อ
เมื่อวันที่สิบเก้าเมษายนที่ผ่านมาเนี่ยย่าทวดมีอายุครบหนึ่งร้อยสองปีนะครับ ทางลูกหลานก็จัดงานวันเกิดให้นะครับแล้วก็คุณย่าเนี่ยมีลูกทั้งหมดห้าคนผู้หญิงสามคนผู้ชายสองคนปัจจุบันก็เหลือกันสองคนนะครับ
ค่ะ อืม
ครับ
คือคุณนิตยากับพี่สาว
ค่ะ
พี่สาวนี่อายุหกสิบเจ็ดปีส่วนหลานๆที่อยู่ด้วยกันเนี่ยก็หลานๆรวมสิบสามคนแล้วมีเหลนอีกนับสิบคนนะฮะ
อืม ไปถึงเหลนเลยนะ
โอ้
ก็โอ้ย
โอ
ก็เป็นไป
คุณย่า
้
ได้ร้อย
คุณย่าทวด
ร้อยสอง
กว่าแล้วว่า
ร้อยสอง
ปี
ใช
แล้วอ่ะ
อ่ะเอ่อ
เนี่ยฮะมีลูกหลานเต็มไปหมดเลยนะครับคุณย่าทวดมักจะเดินตามบ้านพักเนี่ยครับแล้วก็ถ้าหากว่าลูกหลานเผลอแกก็จะเดินออกไปดายหญ้าข้างบ้าน
แข็งแรงจริงๆ
อืม
โอ้ดูสิเนี่ยฮะครอบครัวบอกว่าก็เลยต้องนำมีดพระเนี่ยไปซ่อนเพราะว่า
เออ
ค่ะ
ก็กลัวว่าจะเกิดอันตรายเกิดขึ้น
อ๋อ
เออเข้าใจเลย
นี่คือโชคอันประเสริฐเลยอ่ะ
ครับ
ค่ะ
สุขภาพร่างกายสมบูรณ์แข็ง
สุขภาพแข็งแรง
ใช
แรงนี่สุดยอด่จริงๆ
ใช่